อยากสำเร็จอย่างรวดเร็วขึ้นให้ทำสิ่งนี้ครับ อย่าโทษตัวเอง อย่าด่าตัวเอง อย่าเอาใจตัวเองในแบบผิดๆ บางครั้งเนี่ยเราเอาใจตัวเองในแง่ลบครับ ที่จะบอกว่าฉันโง่ ฉันไม่เก่ง ฉันไม่มีเวลา ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่มีประสบการณ์ ทำไมฉันมันงี่เง่าอย่างนี้ ซวยซ้ำซวยซ้อน นั่นคือข้ออ้างที่คุณจะไม่ลงมือทำในอนาคต และแน่นอนครับ เวลาโอกาสดีๆมาเราบอกเฮ้ย ฉันทำไม่เป็น ฉันทำไม่เก่ง ฉันไม่ลงมือทำหรอก บางครั้งเราก็โทษตัวเองมากเกินไป จนเราหาข้ออ้างให้กับตัวเองว่า เฮ้ย ฉันไม่ต้องทำหรอก เพราะว่างานเนี้ยฉันไม่เก่ง อะไรก็แล้วแต่เรากำลังปิดกั้นโอกาสตัวเองทั้งนั้นครับ ในโลกใบนี้ไม่มีใครปิดกั้นโอกาสคุณได้ครับ นอกจากคุณจะเต็มใจปิดกั้นโอกาสของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณบอกว่าทำไมเรื่องนี้เกิดกับฉัน ทำไมเรื่องนี้มันแย่จัง ทำไมมันซวยซ้ำซวยซ้อน ทำไมฉันไม่เก่ง ฉันไม่ดีพอ เวลาที่คุณเจอปัญหาแล้วคุณถามคำถามว่าทำไม ทำไม ทำไม จิตของคุณนะครับ มันจะให้คำตอบก็คือไม่ดี ไม่ดี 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 ทำไมแปลว่า cancel ทำไมแปลว่าไม่โอเค ไม่ดี เพราะฉะนั้นเมื่อคุณพูดคำนี้ครับ ผลลัพธ์มันจึงเป็นแบบที่คุณเป็นในตอนนี้ยังไงล่ะครับ แต่เปลี่ยนใหม่ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณมีปัญหา เรื่องนี้ให้บทเรียนอะไรกับฉัน เรื่องนี้ทำให้ฉันได้เรียนรู้อะไร จงหาเพชรให้เจอในประสบการณ์ จงหาให้เจอว่าเรื่องที่มันเข้ามาหาคุณ มันให้บททดสอบอะไร และคุณสามารถเอาบางอย่างเนี่ยมาพัฒนาตัวเองได้ไหม สามารถเรียนรู้ได้หรือเปล่า อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นกับชีวิต ถ้าไม่มีการเรียนรู้ ไม่มีการตีความหมายใหม่ เราจะจมอยู่กับตรงนั้นครับ สิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ สุดท้ายเวลาเราโทษคนอื่นไม่ได้ เราก็จะโทษตัวเอง หรือเราโทษตัวเองไม่ได้ เราก็โทษคนอื่น มันจะวนอยู่แค่นี้ครับ มันกลายเป็นวัฏจักร ไม่โทษเราก็โทษคนอื่น เพราะฉะนั้นหยุดโทษทั้งตัวเองและคนอื่น แล้วหันมาโฟกัสที่ฉันได้เรียนรู้อะไร วันนี้ฉันจะทำอะไรให้ดีขึ้น วันนี้ฉันได้เรียนรู้อะไร แค่นั้นพอ สามารถทำได้ไหมครับ ใครคิดว่าตัวเองทำได้พิมพ์เลยครับว่าฉันทำได้ โอปป้าอิสาน มาสเตอร์โค้ช NLP สวัสดีครับ